ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อาคาร Support Building ที่ ATC Complex สุวรรณภูมินะครับ จะมาสาธิตการตรวจสอบระบบส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าที่อาคาร Support Building นะครับ ตู้ เอ็ม ดี บี ที่อาคาร Support Building จะรับไฟมาจากหม้อแปลงของการท่านะครับ สอง ตัว ได้แก่ ที อาร์ หนึ่ง ที อาร์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนะครับ จ่ายมาที่ Main เอ ซี บี นะครับ Circuit Breaker ตัวนี้ขนาด สามพันสองร้อย แอมป์นะครับ ครับ แล้วก็จะมีมิเตอร์ในการตรวจสอบ แรงดันกระแสแล้วก็โหลดต่างๆของ Main Source ที อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี Pilot Lamp โชว์สถานะ แรงดันไฟฟ้าที่จ่ายให้ตู้ว่ามาครบทั้ง สาม เฟสหรือเปล่าครับ โดย Pilot Lamp จะต้องติดทั้ง สาม ดวง ก็คือจะมีเฟส อาร์ เอส ที นะครับ การดู Power Meter ก็สามารถดูได้ทั้งแรงดัน กดปุ่มขึ้นนะครับ ก็จะดูแรงดันได้ แรงดันเฟส แรงดันไลน์ แล้วก็ดูค่ากระแสนะครับ สามารถดูค่า power เป็นกิโลวัตต์ของแต่ละเฟสได้ครับ โดยการกดปุ่มทางขวานี้ครับ ปุ่มขึ้น จะดูค่าได้ทุกค่าพวกค่าพลังงาน เค วี เอ เค วา เฮิร์ต แรงดัน เฮิร์ต ความถี่ ครับ ครับ ในส่วนของ ที อาร์ สอง ก็จะมีลักษณะเหมือนกับ ที อาร์ หนึ่ง นะครับ เมน ที อาร์ หนึ่ง และ ที อาร์ สอง จะจ่ายไฟทั้งคู่เลยนะครับ กรณีที่ฟีดใดฟีดหนึ่งมีปัญหา เราสามารถใช้ ที อาร์ เพียงตัวเดียวได้โดยการ on switch tie นะครับ สมมติว่าหม้อแปลงหนึ่งมีปัญหา ไม่สามารถจ่ายกระแสไฟได้ แต่ว่าหม้อแปลงสองเรายังสามารถจ่ายไฟได้อยู่ เราก็จะต้องทำการ off เอ ซี บี ตัวนี้ พอ off ปุ๊บแล้วเราก็ชักกุญแจออก แล้วก็เอามา on switch กุญแจที่ breaker tie แล้วเราก็สามารถโยกคันโยกตรงนี้ เราสามารถ on ถ่ายเพื่อให้ ที อาร์ สอง จ่ายกระแสผ่านไทไปที่โหลดชุด ที อาร์ หนึ่ง ได้ครับ กรณี ที อาร์ สอง เสีย เราก็สามารถทำเช่นเดียวกันกับ ที อาร์ หนึ่ง ได้เหมือนกัน แต่ทำกลับกันครับผม อ่ะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูชุด เอ ที เอส ของอาคาร Support Building นะครับ เอ ที เอส ของอาคาร Support Building จะมีทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย เอ ที เอส ชุดที่หนึ่ง จ่ายโหลดเครื่องปรับอากาศ ระบบ แอร์ ระบบ chiller ระบบปรับอากาศทั้งหมดของอาคาร Support Building ต่อไป เอ ที เอส สอง จะจ่ายโหลด Control Tower ทั้งหมดนะครับ เอ ที เอส สาม จะจ่าย Input ของ ยู พี เอส Tower เอ ที เอส สี่ จะจ่ายโหลด อาคาร Support Building ทั้งอาคาร ส่วน เอ ที เอส ห้า จะเป็นโหลดของระบบดับเพลิงนะครับ ต่อไปเรามาดู status ต่างๆของ เอ ที เอส นะครับ สถานะ status ปกติของ เอ ที เอส จะต้องอยู่ในตำแหน่ง Auto Selector Switch ต้องอยู่ในตำแหน่ง Auto Pilot Lamp Auto ต้องติด ตำแหน่งของ เอ ที เอส จะมีอยู่ สอง ตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่เป็น Normal กับตำแหน่งที่เป็น Emer สถานะปกติ ตำแหน่ง Normal จะติดแสดงว่ามีไฟ Normal มา อันนี้ Normal Source คือมีไฟ Normal เข้ามา แล้ว Normal Position ก็คือตำแหน่งที่รับไฟ Normal ไฟ Normal จ่ายอยู่ ตำแหน่ง Emergency Source แสดงสถานะว่า Gen กำลังจ่ายกระแสไฟฟ้า ถ้าเกิดไม่ติดแสดงว่า Gen ไม่ได้ทำงาน แต่ถ้าเกิดไฟดวงนี้ติด Gen ทำงาน แล้ว Emergency Position ก็คือ Gen ทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าอยู่ด้วย สถานะปกติ ก็คือจะติดแค่ Normal Source กับ Normal Position ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้อง Generator ที่อาคาร Support Building นะครับ อาคาร Support Building จะมี Gen อยู่ สอง ชุด ชุดละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เค วี เอ นะครับ วิธีการตรวจสอบเบื้องต้นของ generator เราก็จะมีการตรวจสอบทั่วไปตรวจสอบน้ำกลั่นแบตเตอรี่ แรงดันแบตเตอรี่ ระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำของหม้อน้ำ status ของหน้าจอ Control Panel นะครับ ก่อนทำการตรวจเช็ค generator เราจะต้องทำการ off เครื่องยนต์ก่อน โดยการ off ที่ปุ่ม off สีแดง เราเมื่อเรากด off ปุ๊บไฟ แอล อี ดี status สีแดงที่ปุ่ม off จะติดขึ้นมา แล้วเราก็ทำการตรวจสอบเครื่องได้ตามปกติครับ การตรวจสอบน้ำมันเครื่องของ generator นะครับ ก็จะมีก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ สีเหลือง ก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เช็ดน้ำมันเดิมออกก่อน เสียบเข้าไปใหม่ แล้วก็จะมีขีดบน ก็คือตำแหน่งเต็ม ขีดล่างก็คือตำแหน่งที่น้ำมันเครื่องพร่องไปครับ จะเห็นระดับน้ำมันเครื่องอยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะครับนะครับ ต่อไปจะเป็นการเช็คระดับของน้ำในหม้อน้ำ ระดับน้ำในหม้อน้ำเราจะต้องเช็คให้ระดับไม่ต่ำกว่าขีดที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ โดยการเปิดฝาหม้อน้ำแล้วก็ดูว่าน้ำต้องอยู่เหนือขีดที่ลูกศรชี้ ก็ถ้าเกิดอยู่เหนือก็โอเคครับ ใช้ได้ ต่อไปเราก็ตรวจสอบระดับน้ำกลั่นของแบตเตอรี่ โดยการเปิดดูระดับน้ำกลั่นของทุกเซลล์นะครับ ว่าจะต้องอยู่ในระดับที่ไม่ต่ำกว่าก้าน ถ้าเกิดว่าระดับน้ำชนก้านก็แปลว่าระดับน้ำปกติ เราจะต้องเปิดเช็คทุกเซลล์นะครับ เพื่อจะดูระดับน้ำว่าปกติหรือเปล่า ต่อไปเรามาดูหน้าจอ Control Panel นะครับ วิธีการเช็คแรงดันแบตเตอรี่ เราก็จะต้องไปที่ Engine วิธีการเลือกโหมดก็คือเลื่อนซ้ายขวา เลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะมีโหมด Generator Engine เราจะเช็คแรงดันแบตเตอรี่เราเลือกมาที่ Engine แล้วก็กดลูกศรลง ลงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ Engine Battery Volt แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ก็ปกตินะครับ ปกติจะต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า โวลต์ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคาร Bangkok Approach Control นะครับ อาคารนี้รับไฟมาจากอาคาร Support Building โดย main จะมาจากตู้ เอ็ม ดี บี Line Normal ของอาคาร Support Building จ่ายมาที่ Main Circuit Breaker แล้วก็จ่ายให้กับอาคาร โดยก็จะมีตู้ Isolating Bypass แล้วก็มี เอ ที เอส ขนาด แปดร้อย แอมป์ status ที่จะต้องดูของ เอ ที เอส ก็คือ แอล อี ดี สีเขียวจะต้องติดสองดวง ดวงล่างเป็น normal source คือ normal source มาปกติ ดวงบน normal source จ่ายโหลดอยู่ ส่วนสีแดงก็จะต้องดับเพราะว่า generator ไม่ได้ทำงาน ถ้าเกิด generator ทำงาน emergency source ก็จะติด แล้วถ้าเกิดดวงบนสว่างก็แสดงว่า generator จ่ายโหลด แต่สถานะที่ปกติก็คือไฟสีเขียวต้องติดสองดวง จาก เอ ที เอส ก็จะจ่ายให้กับตู้ เอ็ม ดี บี ที่จะจ่ายโหลดให้กับโหลดทั้งหมดของอาคาร ทั้งโหลด Air Chiller ตรงนี้นะครับ จะเป็นตู้ ดี บี เอ ซี ก็คือพวกระบบปรับอากาศ Air Conditioner พวก Air Chiller ทั้งหมดของอาคาร แล้วก็จะมี Main Breaker ของ Lift แล้วก็มี Main Breaker ของ Input ยู พี เอส
อืม
ครับ Main Breaker ของ Input ยู พี เอส ของอาคาร Bangkok Approach Control นะครับ
อืม
ครับ แล้วก็จะมี main ของตู้ load center ของแต่ละชั้น พี บี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ก็จะเป็นของชั้นหนึ่ง สองหนึ่ง ชั้นสอง สามหนึ่ง ชั้นสาม สี่หนึ่ง ชั้นสี่ครับ คือสถานะของเบรกเกอร์แต่ละตัวจะต้องอยู่ในตำแหน่ง on ทั้งหมด ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ห้อง generator ของอาคาร Bangkok Approach Control นะครับ อาคารนี้จะมี generator ขนาด สี่ร้อยสี่สิบ เค วี เอ ครับ จ่ายให้กับอาคารนี้ โดยวิธีการตรวจสอบ เช็คสถานะของ generator เราก็มีวิธีการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง off เครื่อง ก่อน โดยวิธีการ off เครื่อง เราจะต้องบิดสวิตช์กุญแจนะครับ มาที่ off สวิตช์กุญแจปกติจะต้องอยู่ที่ auto ก่อนที่เราจะทำการตรวจสอบ generator เราจะต้องบิดมาที่ off ครับ ก็บิด มาที่ off เมื่อเราบิดมาที่ off แล้วก็จะมี แอล อี ดี โชว์ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่โหมด auto ก็คือ not in auto ส่วนวิธีการตรวจสอบทั่วไปก็จะเหมือนกับที่อาคาร Support Building จะต้องตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง ระดับหม้อน้ำ ระดับน้ำในหม้อน้ำ ระดับ น้ำกลั่นของแบตเตอรี่ ครับ แล้วก็แรงดันแบตเตอรี่สามารถกดดูที่หน้าเครื่องโดยการกดที่ ปุ่ม Engine นะครับ แล้วก็กดลงมา ที่ แบตเตอรี่โวลเตจจะเห็นว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็คือแรงดันปกติ แรงดันแบตเตอรี่จะต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ห้า โวลต์นะครับ การตรวจสอบระดับน้ำของหม้อน้ำเราจะดูที่ ตาแมวนะครับจะต้องเห็นระดับน้ำ ที่หลอดแก้วอันนี้นะครับ ถึงจะปกติ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้อง ยู พี เอส อาคาร Bangkok Approach Control นะครับ ในห้อง ยู พี เอส นี้จะมี ยู พี เอส ทั้งหมด แปด ชุด โดย สี่ ชุดแรก จะจ่ายให้กับระบบ จี เอ็ม ซี เอส ที่ชั้น สาม โดยที่ เราสามารถตรวจสอบ ตู้ ดี บี ด้าน Input โดยที่ Status แอล อี ดี ด้าน Input ทั้ง สาม เฟส หลอดไฟทั้ง สาม หลอดจะต้องติดทั้งหมด และเบรกเกอร์ ทุกตัวที่จ่ายให้กับ ยู พี เอส จะต้องอยู่ในตำแหน่ง On เมื่อเราตรวจสอบ ด้าน Input แล้ว ด้าน Output ของ ยู พี เอส ก็จะเช่นเดียวกัน เราก็ตรวจสอบจาก Pilot Lamp จะต้องติดทั้ง สาม หลอด แสดงว่ามี Output จาก ยู พี เอส มาที่ตู้ ดี บี และเช็ค status ของเบรกเกอร์ทุกตัวจะต้องอยู่ในตำแหน่ง on เบรกเกอร์ด้าน Output ของ ยู พี เอส หนึ่ง และ สอง จะจ่ายให้กับซอสหนึ่งของ Static ส่วน Output ของ ยู พี เอส สาม และ สี่ จะจ่ายให้กับซอสสองของ Static ยู พี เอส เครื่องที่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะครับ ก็จะเหมือนลักษณะเดียวกับเครื่องที่ หนึ่งถึงสี่ แต่เครื่องที่ ห้าถึงแปด เนี่ยจะจ่ายโหลดชั้น สี่ นะครับ เป็นโหลดเกี่ยวกับ กองวิศวกรรม ครับ ต่อไปก็มาตรวจสอบสถานะหน้าเครื่องของ ยู พี เอส Socomec นะครับ วิธีการตรวจสอบก็ เราจะกดปุ่มลูกศรนะครับ เพื่อดูสถานะ ตำแหน่งนี้คือเครื่องหนึ่ง เมื่อกดปุ่มลูกศรเราจะเปลี่ยนเป็นสถานะของเครื่องสอง กดลูกศรอีกทีหนึ่งจะเปลี่ยนสถานะเป็น System ถ้าเกิดไฟแถบ แอล อี ดี ติดเป็นสีเขียว ก็แสดงว่าสถานะปกติ ทีนี้วิธีการเข้าไปดูค่าพารามิเตอร์ของ ยู พี เอส แต่ละเครื่องนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องหนึ่ง เราก็กด Enter เข้ามา เข้าดูค่าพารามิเตอร์เราเลื่อนมาที่ Measurement กด Enter จะดูค่าแรงดัน กระแส Input เลือกมาที่ Input Measurement กด Enter หน้านี้ก็จะเป็น แรงดัน Input กดปุ่มลูกศรลง ก็จะเป็นค่ากระแส ค่าอุณหภูมิด้าน Input กด อี เอส ซี เพื่อออกมาหน้าหลัก กดดูค่าพารามิเตอร์ด้าน Output เลือกไปที่ Output Measurement แล้วก็กด Enter ก็จะมีค่าแรงดันด้าน Output แล้วก็กดลูกศรลงก็จะมีค่ากระแสด้าน Output ก็จะเห็นว่าจ่ายกระแสอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีค่าแบตเตอรี่ เลือกมาที่แบตเตอรี่ Measurement แล้วกด Enter ก็จะเห็นค่าแรงดันของแบตเตอรี่ แล้วก็ Capacity อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สถานะตอนนี้ก็คือปกติครับ ต่อไปเราจะมาดู status สถานะต่างๆของเครื่อง เอฟ จี เอส Socomec สามเฟสนะครับ เราจะต้องดูไฟ แอล อี ดี นะครับ ซอสหนึ่ง ไฟ แอล อี ดี ที่ซอสหนึ่งจะต้องติดแปลว่าซอสหนึ่งมีไฟมา แอล อี ดี ซอสสองจะต้องติด ซอสสองมีไฟมา แล้วก็ดูว่า แอล อี ดี สามเหลี่ยมดวงไหนติด ถ้าเกิด แอล อี ดี สามเหลี่ยมดวงนี้ติด แสดงว่าซอสหนึ่งจ่ายโหลดอยู่ ครับ ต่อไปวิธีการกดดูค่า พารามิเตอร์ ของเครื่องนะครับ เราจะต้องกดที่โหมด แล้วให้ แอล อี ดี ติดอยู่ที่ตำแหน่ง auto นะครับ ถ้าเกิดมันกระพริบอย่างนี้เรากด Enter เพื่อให้ตำแหน่งอยู่ที่ auto ครับ พอ แอล อี ดี ติดค้างอยู่ที่ตำแหน่ง auto แล้วเราสามารถกดลูกศร ซ้ายหรือขวานะครับ เพื่อที่ดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ตอนนี้ พารามิเตอร์กระแสโชว์กระแส output เกิดเราจะดูแรงดันเรากด ลูกศรนะครับทางซ้าย ก็จะเห็นแรงดัน output นะครับ กดไปเรื่อยๆก็จะตอนนี้ก็จะเป็นแรงดันของซอสสอง แรงดันของซอสหนึ่งนะครับ ก็สถานะปกติครับ ครับ ตอนนี้เราก็ตรวจสอบระบบไฟฟ้าต่างๆที่ ATC Complex เรียบร้อยแล้วนะครับ